ครูบุญสวัสดีค่ะ วันนี้ครูบุญทำคลิปนะคะ ดูดวงในเรื่องคุณเป็น The Sun นะคะ ในเรื่องอะไรนะคะ เป็นแบบ Pick a card ให้เลือกหน้าไพ่ที่ชอบนะคะ กองไพ่ที่1ค่ะ หน้าไพ่นี้นะคะ กองไพ่ที่2กองไพ่ที่3ให้ทุกท่านเลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกใช่รู้สึกดึงดูดใจที่สุดนะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก่อน คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรนะคะ คนกองที่1หน้าไพ่นี้ ครูบุญขอเช็คพลังงานคนกองที่1นะคะ คุณเป็นใครอะไรอย่างไร มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่1คุณคือใครคะ คนกองที่1คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีไฟมี passion มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะ บางท่านมี energy อยู่ในพลังงานที่กำลังคิดมากคิดเยอะกับบางสิ่งบางอย่าง เนื่องจากคุณนะคะ อาจจะมีโอกาสในชีวิตเยอะนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเลือกโอกาสใดในชีวิตนะคะ กำลังครุ่นคิดอยู่ บางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ งานที่ต้องใช้วิชาชีพเฉพาะทางนะคะ การศึกษาค้นคว้าตำรา อ่านหนังสือค่อนข้างมาก บางท่านอาจจะเป็นนักกฎหมายทนายความนะคะ ตำรวจนะคะ คนที่อ่านหนังสือเยอะเลยนะคะ ผู้พิพากษาก็ได้นะคะ บางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์นะคะ คนกองที่1คนธาตุไฟชัดเจนมากนะคะสำหรับคนกองที่1พลังงานคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างสายลุยนะคะ ในการทำงานเนี่ย พลังงานหลักจะเป็นคนที่ ชอบทำงานที่ ลุยไม่ใช่การนั่งอยู่กับที่นะคะ ว่าง่ายๆว่าแบบต้องออกนอกพื้นที่อ่ะครูบุญยกตัวอย่างเช่น บางท่านก็อาจจะเป็นเซลล์นะคะ เซลล์การตลาด เป็นระดับหัวหน้างานเลย บางท่านก็อาจจะกำลังทำธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีไฟมี passion มากนะคะสำหรับคนกองที่1นะคะ พลังงานคุณบางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ หรือว่า เป็นงานประจำงานเงินเดือนนะคะ งานเงินเดือนที่คุณอาจจะเพิ่งได้รับโอกาสมาใหม่นะคะสำหรับคนกองที่1ใช่คุณหรือไม่นะคะถ้าใช่มาฟังต่อนะคะคนกองที่1แล้วคุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะคนกองที่1ครูบุญเห็นพลังงานคุณแล้วเบื้องต้นนะคะคนกองที่1คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคุณจะเป็น The Sun นะคะในการที่เป็นผู้นำเป็นสายลุยนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งแหละว่าง่ายๆมีไฟมี passion มีแรงบันดาลใจนะคะคนกองที่1ไฟแรงสูงว่าง่ายเลย <laughs> ตอนนี้นะคะธาตุไฟคุณอาจจะกำลังทำงานมากในร่างกายนะคะธาตุไฟพุ่งพล่านทั่วร่างกายนะคะคนกองที่1คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคนกองที่1บังเอิญไหมคะก่อนหน้านี้ใบแรกครูบุญก็จับได้ไพ่ใบนี้ธาตุไฟคุณเป็น The Sun ในการที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบบุกเบิกเลยนะคะงานที่คุณทำเนี่ยหนึ่งอาจจะมีไอเดียที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านนะคะคนกองที่หนึ่งการเป็น The Sun ของคุณก็คือแบบคิดค้นสิ่งใหม่ที่เขาไม่ทำกันนะคะคนกองนี้หรือแบบถ้าเป็นงานองค์กรงานเงินเดือนคุณก็จะเป็นผู้นำในการพาเขาทำสิ่งต่างๆหรือแบบมีแบบนโยบายนะคะที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะคนกองนี้ถ้าคุณทำงานตัวเองเนี่ยก็จะเป็นงานที่ใช้ไอเดียใช้ความสร้างสรรค์ค่อนข้างมากนะคะคนกองนี้ The Sun ที่คุณเป็นก็คือคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณใช่ทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็สิ่งนี้นำมาซึ่งความสำเร็จด้วยนะคะครูบุญมองว่าคนกองที่หนึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับการใช้ฝีมือนะคะงานที่แบบถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็งานเกี่ยวกับเย็บปักถักร้อยนะคะงานที่แบบงานศิลปะงานที่ต้องงานอาร์ตงานที่ต้องใช้มือไม้นะคะในการทำงานการวาดภาพนะคะ artist ต่างๆนะคะคนกองนี้แต่ครูบุญมองว่าคนกองนี้ The Sun ที่คุณเป็น The Sun ก็คือคุณจะทำในสิ่งที่คุณรักคุณจะทำในสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะคนกองนี้โดยเฉพาะงานฝีมืองานที่ต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ The Fool ชัดเจนคนกองนี้ Energy คุณเนี่ยเป็นคนที่ เป็นอิสระเลยนะคะครูบุญมองว่าการเป็น The Sun ของคุณก็คือการที่คุณต้องทำงานเป็นนายตัวเองหรือนะคะเป็นงานอิสระ งานฟรีแลนซ์นะคะคำว่า The Sun นี้ The Sun ของคุณก็คือ คุณจะไม่ขึ้นตรงกับใครใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ มีเจตจำนงอิสระใช้ชีวิตอย่างเป็นแบบ Freedom Lifestyle นะคะบางท่านก็อาจจะเป็นคนธาตุลมราศีกุมตุลมิถุนนะคะคนธาตุดินมังกรพฤษภ กันค่ะ เดี๋ยวครูบุญมาเปิดไพ่ Angel นะคะคุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรเปิดไพ่แค่3ใบก็พลังงานชัดเจนนะคะคนกองที่1คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะคนกองที่1คนกองที่1 Sensitive คนกองที่1นะคะบางท่านก็มีพลังงานของคนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพฤศจิก คุณเป็น The Sun ในเรื่องของความรู้สึกค่ะคนกองที่1คุณจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้าง บางท่านนะคะอาจจะมีธาตุน้ำสูงในตัวนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เข้าใจผู้อื่นนะคะคือมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายอ่ะแล้วก็ค่อนข้างแบบ เข้าใจผู้อื่นได้ง่ายนะคะสำหรับคนกองนี้คุณจะรู้ว่า ใครกำลังรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็คุณเนี่ยจะเข้าใจเขานะคะเพราะอะไรนะคะเพราะพลังงานคุณเนี่ย เหมาะที่จะเป็น The Sun ในการทำงานในเรื่องของ งานศิลปะพวก art นะคะดังนั้นคนที่ทำงาน art ทำงานศิลปะก็แน่นอนว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างอินดี้แล้วก็ art ในตัวสูงอยู่แล้วนะคะสำหรับคนกองที่1คนกองที่1เป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่1เป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ขอไพ่บทสรุป คนกองที่1คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร นั่นไงโหกองที่หนึ่งพลังงานคุณแบบ พลังงานคุณดีมากนะคะ คนกองที่หนึ่งครูบุญเปิดไพ่ใบสุดท้ายก็ยังเป็น The Sun ด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุไฟชัดเจนมากแล้วก็คนวันอาทิตย์เลยนะคะ คุณนะคะมีแสงสว่างในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ มีความทั้งความร้อนแรงนะคะ passion ในตัวเยอะมาก บางท่านเนี่ยก็แบบ เป็นแบบ พลังงานคุณแบบ power เลยอะ power แบบสาดแสงแบบพระอาทิตย์เลยนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะครูบุญไม่รู้จะพูดคำไหนและปิดจบมาก็เป็น The Sun นะคะ คนกองนี้นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะทำงานอยู่ในแบบสปอตไลท์นะคะ สื่อออนไลน์โซเชียลที่ คนส่วนใหญ่รู้จักนะคะ อยู่ใน Public Eye นะคะ เพราะไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยเป็นไพ่แสงสว่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนกองที่หนึ่งท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรงนะคะ รู้สึกใช่ รู้สึกดี ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สอง คุณเป็น The Sun นะคะ ในเรื่องอะไร คนกองที่สองนะคะ มาเช็คพลังงานคุณก่อนว่าคุณเป็นใครนะคะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ คนกองที่สอง คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ คุณคือใครอะไรอย่างไร คนกองที่สอง คนกองที่สอง คนธาตุดินนะคะ ราศีมังกรพฤษภกัน คนธาตุไฟ ราศีเมษสิงห์ธนู คุณนะคะ พลังงานคุณนะคะ ในตอนนี้มีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก บางท่านเนี่ยอาจจะทำงานเยอะนะคะ มีความรับผิดชอบสูง หรือมีความรับผิดชอบในการดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะทำงาน2อย่างขึ้นไปนะคะ บางท่านกำลังเจออยู่ในสถานการณ์ที่มีการทะเลาะขัดแย้งกับผู้คนนะคะ อยู่ในสภาวะที่มีการทะเลาะกันนะคะ ผู้คนมากมายนะคะ ไม่ลงตัวในเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะ บางท่านเนี่ยก็กำลัง balance เยียวยาความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ ในตอนนี้ใช่พลังงานคุณหรือไม่คะ คนกองที่3คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่3คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่3 คนกองที่3เป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ ว้าว 9 เหรียญเลยนะคะ คุณเป็น The Sun ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณจะเป็นคนโสดนะคะ Energy พลังงาน หลักส่วนใหญ่นะคะ คนที่เข้ามาเลือกกอง3เป็นผู้หญิงโสดสวยและรวยมาก เป็นคนที่ใช้ชีวิตหลั่นล้ามีความสุขนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เลยนะคะไพ่9เหรียญเนี่ยเขาจะเป็นบุคคลที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีอิสระ แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างแบบ ไม่ติดขัดอะว่าง่ายๆว่าแบบ ใช้ชีวิตแบบ เหลือกินเหลือใช้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ กอง3คุณเป็น The Sun ในเรื่องของ ความ perfect ในตัวเองนะคะ คนกองนี้ที่ครูบุญมองนะคะ 9ไม้ The Sun ก็คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เต็มที่นะคะ คนกองนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะอยากทำนะคะ แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการเลือกอยู่ว่าจะทำอะไรนะคะ แต่สุดท้ายครูบุญมองว่าคุณจะเลือกได้นะคะ คุณจะเลือกมาแค่ จาก9ไม้นี้คุณจะเลือกมาแค่1ไม้ ไม้ที่คุณอยากทำที่สุด ไม้ที่คุณคิดว่าทำแล้วดีที่สุดนะคะ แล้วก็คุณจะใช้สติปัญญาของคุณในการเลือกนะคะ สิ่งนี้ 3ถ้วยคุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกอง3ครูบุญสัมผัสว่าคุณเป็นคนที่มีสังคม ชอบเข้าสังคมนะคะ ชอบสังสรรค์ ชอบปาร์ตี้ มีเพื่อนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนกลุ่มคนเนี่ย ที่แบบเขาค่อนข้างชอบคุณอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปไหนไปกันนะคะ ครูบุญมองว่าโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ตัวตนคุณชัดเจนมากทั้ง9เหรียญทั้ง3ถ้วย คุณเป็นคนที่สายปาร์ตี้เลยนะคะ เป็นโสด โสดหลั่นล้าเลย คนกองนี้มีเพื่อนเยอะนะคะ ชอบไปแบบ ปาร์ตี้สังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน แล้วคุณก็จะเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนะคะ คำว่า The Sun ของคนกอง3นะคะ ก็คือแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบสวยสุดในกลุ่มอะว่าง่ายๆอะใครเห็นก็แบบรู้สึกแบบ เตะตาคุณมากที่สุดนะคะ เป็น The Sun โผล่ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคนกองที่3 คุณนะคะเป็น The Sun ในเรื่องอะไรขอไพ่ Angel นะคะ คนกองที่2คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่2ก่อนหน้านี้ครูบุญอาจจะพูดชื่อกองผิดก็ขออภัยนะคะ คนกองที่2เป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ นี่ไง Time to Decide เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีออร่าในตัวเองนะคะว่าง่ายๆว่าผู้หญิงก็สวยนั่นแหละตามคอนเทนต์เลยว่าแบบ The Sun นะคะเฉิดฉายในรันเวย์นะคะดูดีดูสวยดูมีเสน่ห์นะคะคนกองนี้แต่งตัวดีแต่งตัวสวยบางคนก็ แต่งตัวแบบน้อยแต่มากนะคะดูแพงนะคะคนกองนี้คนกองที่3ขอไพ่บทสรุปคุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่2คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ Energy ของพลังงานผู้หญิงค่อนข้างชัดเจนกอง3ครูบุญก็เลยไม่ได้อ่าน ในพลังงานผู้ชายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นเพศ หญิง <laughs> คุณเป็น The Sun เรื่องอะไรคะคนกอง3ขอไพ่บทสรุปค่ะ ไพ่บทสรุป Page of Wands นะคะเป็นคนที่ มีอารมณ์สุนทรีนะคะคนกองนี้ชัดเจนนะคะว่าเป็นสายปาร์ตี้นะคะชอบดนตรีชอบฟังเพลง ความเป็น The Sun ของคุณก็คือการได้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบ กลุ่มคนมากๆแล้วคุณก็กลายเป็นจุดเด่นกลายเป็นแบบสปอตไลท์ส่องมานะคะสำหรับคนกอง3นะคะความเป็น The Sun ของคุณบางท่านเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ มีแรงดึงดูดสูงนะคะเพราะว่าไพ่ Page of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของคนธาตุไฟที่แบบ passion สูงในตัวเองแล้วก็แบบดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะคนกองที่2ท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรงรู้สึกใช่นะคะครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการ ค่ะท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรงรู้สึกใช่ครูบุญฝากกดถูกใจกดติดตามค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่ 3 นะไพ่นี้ คุณนะคะคือ The Sun ในเรื่องอะไรนะคะครูบุญขอเช็คพลังงานคนกอง 3 ก่อนนะคะทำความรู้จักกันก่อนว่าคนกองที่ 3 คุณเป็นใครนะคะ พลังงานคุณเป็นอย่างไรคะคนกองที่ 3 ขอดูพลังงานคนกอง 3 ค่ะ ไพ่ใบแรกก็เป็น Two of Cups เลยนะคะ คนกอง 3 ชัดเจนว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในความรักนะคะ In Love นะคะ มีความรักนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะเพิ่งแต่งงานก็ได้นะคะ เพิ่งเจอเนื้อคู่ เพิ่งเจอคู่แท้ บางท่านก็เป็นคนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพฤศจิก ถ้าคุณนะคะไม่ได้มีความรักแบบ ชายหญิงนะคะ ความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ ก็จะเป็นความรักในตัวเองนะคะสำหรับคนกองที่ 3 3 เหรียญ บางท่านก็เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คนธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพฤศจิก ครูบุญมองว่าคนกองที่ 3 นะคะนะ ตอนนี้อาจจะ เพิ่งผ่านสถานการณ์การทำพิธีการแต่งงานมานะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะไพ่2ถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ The Hermit บางคนก็เป็นคนราศีกัน คนกอง 3 มี2 Energy นะคะ บางท่านเนี่ยก็เพิ่งแต่งงาน มีคู่นะคะ เจอเนื้อคู่ เจอคู่แท้ บางท่านก็เป็นโสดเลย ไพ่ The Hermit ก็คือลักษณะของคนที่ รักสงบ รักสันโดษ ชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ บางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ มีวิชาความรู้ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนกองที่ 3 นะคะ ใช่พลังงานคุณหรือไม่คะ คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่ 3 คนกอง 3 คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกองที่ 3 คุณคือ The Sun ในเรื่องอะไร 8เหรียญ 8เหรียญนะคะ แล้วก็2ไม้ Energy ที่โดดเด่นคนกอง3ก็คือคุณเป็นคนที่ทำงานด้าน การที่ต้องศึกษาค้นคว้า อ่านหนังสือตำราค่อนข้างมาก ว่าง่ายๆว่าเป็นแบบ หนอนหนังสือนะคะ หรือแบบวิชาการนะคะ ทำงานแบบเป็นวิชาการเลยนะคะ ดังนั้น คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรนะคะ คนกอง3คุณจะเป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างสูงเลยตั้งแต่ไพ่ The Hermit ออกมาแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะทำงานแบบ เป็นสายครูบาอาจารย์แบบเป็นด็อกเตอร์เลยก็ว่าได้นะคะ หรือแบบเรียนเยอะอาจจะป.โทป.เอกขึ้นไปเลยนะคะสำหรับคนกอง3และไพ่8เหรียญนี้ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันโฟกัสในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบค่ะ และครูบุญมองว่าคนกอง3ได้ทำในสิ่งที่ชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ คุณแบบ ค่อยๆทำมันด้วยความรักนะคะ คนกองนี้ดังนั้น The Sun ที่คุณเป็นก็คือ คุณมีความอดทนสูงนะคะ ในการทำสิ่งที่รัก มีความอดทนในการเรียนรู้การศึกษาการค้นคว้านะคะ คนกองที่3และนะคะ Knight of Pentacles Energy ที่ชัดเจนอีกคนกอง3ก็คือคนธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน คุณเป็น The Sun ในเรื่องของความมั่นคงทั้ง ฐานะนะคะ ฐานะภายนอกแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของจิตใจเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คนกองนี้ ครูบุญมาเปิดไพ่แองเจิลนะคะว่าคนกอง3คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกอง3คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ
จะทำไม่ใช่เงินออมเล็บ สลับกันสลับกันนะสลับกันจาก สโนไวท์งามเลิศได้กับแบคทีเรียนะพี่ว่า
Oracle Card <laughs> ไพ่มัน เชื่อมโยงกันนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์เลยนะคะ เป็นอาจารย์ในด้านของการทำนายชะตาโหราศาสตร์ ดูดวงดาวนะคะ เพราะ ตั้งแต่ Hermit แล้วนะคะ แล้วก็สองไม้นี้ก็เป็นลักษณะของศาสตราจารย์เลยนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle ออกมา คุณเป็น The Sun ในเรื่องของ ทักษะการดูดวงทำนายชะตานะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูดวงแม่นยำมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคะ คนกองนี้แล้วก็บางท่านถ้ายังไม่ได้เป็นก็คุณมีโอกาสจะเป็น The Sun นะคะ ในเรื่องของศาสตร์นี้นะคะ ศาสตร์ดูดวงทำนายชะตานะคะ คนกองที่3ขอบทสรุปนะคะ บทสรุป คนกองที่3ขอบทสรุปนะคะ คุณเป็น The Sun ในเรื่องอะไร คนกอง3เป็น The Sun ในเรื่องอะไรคะ บทสรุป Two of Wands นะคะ ไพ่คนละสำรับแต่ออกมาเหมือนกันเลยนะคะ คุณเป็น The Sun ในเรื่องของคนที่มีความรู้ค่อนข้างสูง บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นนักปรัชญาก็เป็นไปได้นะคะ ความรู้ในเรื่องของธรรมะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากนะคะ รอคอยได้ คุณทำอะไรลงไปคุณก็สามารถรอคอยผลได้นะคะ แบบคุณจะลงทุนลงใจลงแรงในการทำเหตุให้ดีนะคะ แล้วก็ผลคุณก็จะปล่อยวางจิตใจคุณค่อนข้างหนักแน่นนะคะ ความเป็น The Sun ของคนกองนี้นะคะ แล้วก็ทุกสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอยู่ในมือของคุณว่าง่ายๆว่าคุณนะคะ ควบคุมชะตาตัวเองได้นะคะ ว่ามีไพ่ The Oracle ด้วยนะคะท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกตรง รู้สึกใช่นะคะ ครูบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ